สุริยันจันทราตราบนั้นฉันรักเธอตอนที่สามร้อยยี่สิบอุมาตกใจเมื่อรู้ว่าคนที่กนกคบหานั้นคืออักไสกนกโมโหที่อักไสมาช้าเขาก็ขอโทษกนกก็ยกโทษให้กนกก็บอกอุมาว่าไม่ต้องมาเป็นกังวลในเรื่องของเธอหรอกแล้วก็ให้ออกไปขณะที่กนกกำลังจะจากไปเธอก็แอบมองอุมาผ่านกระจกในรถยนต์อักไสถามว่าทำไมกนกถึงดูเศร้านักเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมากนกก็ยังดูเหมือนเป็นราชินีและเมื่อวานนี้เธอก็ยังบอกว่าเธอจะเดินไปข้างหน้าแต่ตอนนี้อารมณ์ของเธอนั้นเปลี่ยนแปลงไปเมื่อได้พบอุมามีราโกหกกนกเรื่องคู่เดทอาทิตยาก็ยุมีรามีราก็บอกว่ามีทางเดียวเท่านั้นคือทำให้กนกแต่งงานโดยเร็วที่สุดกนกกลับมาที่บ้านฝนตกหนักเธอก็จามย่าก็นำนมร้อนมาให้ดื่มอักไสมาที่บ้านของกนกย่าบอกให้กนกนำผ้าเช็ดตัวมาให้เขากนกก็ทำตามที่ย่าบอกย่ารู้สึกยินดีที่เห็นพวกเขาอยู่ด้วยกันกนกตั้งใจจะก้าวไปข้างหน้าแต่เธอก็หยุดคิดถึงอุมาไม่ได้อุมาก็คิดถึงกนกเช่นเดียวกันเขาอยากจะให้เธอไปต่อแต่ส่วนหนึ่งในใจเขานั้นกลับไม่อยากที่จะเสียกนกไปเช้าวันต่อมามีราแกล้งพูดกับอาทิตยาให้ย่าของกนกได้ยินว่าจะไม่ยอมให้กนกแต่งงานกับอักไสที่เป็นน้องของอาพิตาไม่งั้นกนกจะแข็งแกร่งขึ้นย่าจึงเข้าไปบอกพวกเขาว่าย่าจะไม่ยอมให้พวกเขาทำลายชีวิตของกนกอีกและย่าก็จะให้กนกแต่งงานให้เร็วที่สุดเมื่อย่าพูดและจากไปแล้วมีรากับอาทิตยาก็ยิ้มอย่างสาสมใจ สุริยันจันทราตราบนั้นฉันรักเธอตอนที่สามร้อยยี่สิบเอ็ดอุมาจับได้ว่าอักไสแอบมาที่บ้านเขาในตอนกลางคืนอุมาถามเขาว่าเขามาทำอะไรที่นี่เขาเอาสร้อยคอให้อุมาดูและบอกว่าเขาต้องการให้กนกลืมอุมาย่าให้เวลากนกตัดสินใจในสองวันว่าจะแต่งงานกับเขาหรือไม่มีราก็คิดในใจว่าย่าคงจะไปบีบบังคับกนกให้แต่งงานโดยที่เธอนั้นไม่ต้องลงมือทำอะไรเลยอุมาเพิ่งรู้ว่ากนกหลอกว่าพวกเขามั่นกันแล้วเช้าวันต่อมากนกมาทำงานอุมาไม่เข้าใจว่าทำไม กนกจะต้องโกหกด้วยอักไสเข้ามาหากนกที่ห้องแล้วก็นำน้ำมะพร้าวมาให้เธอในขณะที่กนกกำลังยุ่งมากมีราก็พาชีพมาที่ออฟฟิศบอกว่าชีพอยากรู้เกี่ยวกับเครื่องบินจึงได้พามาหากนกและแนะนำว่าอักไสเป็นนักบินและเป็นคู่มั่นของกนกชีพเสียใจมากเมื่อได้ยินว่ากนกมั่นกับคนอื่นอุมาพูดว่าชีพอยากรู้ว่าเครื่องบินนั้นจะบินขึ้นอย่างไรอักไสก็บอกว่าง่ายมากแค่ใส่กุญแจและสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วก็กดคันเร่งชีพบอกว่าเขานั้นไม่ใช่เด็กนะเขาอยากจะเรียนรู้ข้อมูลที่ถูกต้องจริงๆอุมาบอกชีพให้กลับบ้านแล้วเขาจะไปอธิบายให้ฟังทีหลังชีพจึงได้เดินออกไปอุมาก็เผชิญหน้ากับอักไสเขาถามว่าทำไมถึงต้องโกหกเมื่อมีการโกหกครั้งแรกเขาอาจจะโกหกครั้งต่อไปอีกก็ได้กนกพูดขึ้นมาว่าเขาโกหกเพื่อจะปกป้องเธอ สุริยันจันทราตราบนั้นฉันรักเธอตอนที่สามร้อยยี่สิบสองอุมาโทรหาอักไสให้มาหาเขาที่ออฟฟิศอักไสเดินเข้ามาและพูดว่าชื่ออุมาหลอกหลอนเขาแม้กระทั่งตอนหลับและถามอุมาว่าเรียกเขามาทำไมตัวเขารักกนกความสัมพันธ์ของอุมากับกนกนั้นได้เป็นอดีตไปแล้วแล้วทำไมเขาต้องมาขัดขวางพวกเราอุมาก็ยิ้มและพูดว่าเขาไม่ได้จะต่อสู้เพื่อจะแย่งชิงกนกเขาเรียกมานั้นเพื่อเรื่องธุรกิจและสั่งให้อักไสนั่งลงก่อนจะเหลือบมองไปที่กล้องวงจรปิดที่ซ่อนอยู่แล้วพูดว่าเขาแค่ต้องการลายเซ็นของกนกเพื่อบริษัทของเขาอักไสสนิทสนมกับกนกเขาจึงอยากให้ช่วยอุมาก็นำเงินปึกใหญ่ให้อักไสถ้าหากเขารักกนกจริงเขาจะไม่ยอมรับเงินนี้อักไสที่กำลังโกรธถามอุมาว่าคิดหรือว่าเขาจะรับเงินนี้อุมานั้นคิดผิดแล้วแต่ถ้าจะเปลี่ยนเป็นผลกำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ แทนเขาจะยอมรับข้อเสนอแต่ถ้าไม่แล้วก็แล้วแต่อุมาอุมาจึงได้ตอบตกลงเมื่ออักไสออกไปจากบริษัทแล้วอุมาก็เรียกกนกเข้ามาพบกนกพยายามเรียกสติตัวเองก่อนมาพบอุมาอุมาให้กนกดูเหตุการณ์ในกล้องวงจรปิดกนกก็ตกใจมากอาทิตยาแอบเข้ามาในห้องของมีราเขาต้องรู้ให้ได้ว่ามีราแอบทำอะไรลับหลังเขา เขาได้เจอเจอเอกสารบางอย่างในขณะที่มีราเดินเข้ามาในห้องถามอาทิตยาว่าเข้ามาทำไมอาทิตยาก็บอกว่ากำลังหานาฬิกาข้อมือซึ่งเขาทำมันหายอักไสมาหากนกแล้วบอกว่าเขามีข่าวดีและข่าวร้ายที่จะบอกกนกข่าวดีก็คือเขาได้ที่พักแล้วส่วนข่าวร้ายก็คือเขาต้องออกจากบ้านของกนกแล้วแต่ก็ไม่ต้องกังวลเขาจะแต่งงานกับกนกให้เร็วที่สุดแต่กนกจะต้องลงชื่อยืนยันก่อนกนกถามเขาว่าแน่ใจหรือว่าต้องการที่จะให้เธอลงชื่อจริงๆเขาก็ตอบว่าใช่กนกก็ตะโกนต่อว่าว่าเขาเป็นคนที่หักหลังและหลอกใช้เธอเหมือนกับคนอื่นๆกนกก็นำคลิปวิดีโอที่ได้จากอุมาให้เขาดูอักไสบอกว่ากนกเข้าใจเขาผิดแล้วเขารู้ว่าอุมาต้องการจะทดสอบเขาเขาจึงได้ตอบตกลงเงินและเอกสารนั้นอยู่ในตู้ของกนกแล้วก่อนที่อักไสจะเดินออกไป สุริยันจันทราตราบนั้นฉันรักเธอตอนที่สามร้อยยี่สิบสามอุมาบอกว่าเขารักกนกไม่สามารถที่จะลืมเธอได้มาตลอดสองปีที่ผ่านมาอุมากอดกนกมีราก็โทรหาอุมาซ้ำๆแต่อุมาไม่รับสายกนกก็ดันตัวออกจากอุมาแล้วบอกว่ามันไม่ถูกต้องเขาควรที่จะกลับไปหามีรากนกเดินจากมาด้วยน้ำตากนกกลับมาเจออักไสเขาบอกเธอว่าเขาต้องการที่จะจากเธอไปแต่ว่าเสียงหัวใจนั้นก็ชนะสมองของเขาเขารักกนกมากกนกบอกให้อักไสหยุดพูดกนกบอกว่าเธอแต่งงานกับเขาไม่ได้เขาจึงถามว่าทำไมกนกตอบว่าเพราะอุมาบอกว่าเขายังรักเธอและเธอก็ยังรักอุมาอยู่เช่นเดียวกันอักไสควรที่จะเจอเจอคนที่ดีกว่าเธอที่จะรักอักไสอย่างเต็มหัวใจดังนั้นอักไสควรที่จะลืมเธออาทิตยาเห็นพนักงานของมีรากำลังแพ็คครีมตัวใหม่เขาจึงได้เข้าไปถามว่าพวกเขากำลังทำอะไรกันสินค้านี้ยังไม่ได้รับการรับรองพวกเขาก็บอกให้รู้ว่ามีราบอกเขาว่าอีกไม่นานก็จะมีการเปิดตัวสินค้าใหม่ดังนั้นพวกเขาจึงจะต้องรีบแพ็คสินค้าให้ทันอาทิตยาตกใจและคิดว่าตัวเขาไม่ได้มีส่วนในธุรกิจครั้งนี้ด้วยเขาจะต้องลงมือทำอะไรสักอย่างแล้วที่บ้านชานกาอุมาคิดถึงกนกเขาคิดอยากจะบอกเรื่องนี้กับมีรามีราก็เดินเข้ามาในห้องในขณะที่อุมากำลังจะพูดกับมีราเขาได้ยินเสียงย่าของกนกจึงเดินออกมา ย่าก็ตบหน้าอุมาต่อว่าอุมาที่ล้างสมองกนกเพราะอุมาแต่งงานไปแล้วแต่กลับไม่ยอมให้กนกแต่งงานใหม่มีราก็โมโหที่ย่าของกนกตบหน้าอุมาย่าประจันหน้ากับมีราเธอไม่สามารถจะควบคุมดูแลสามีของตัวเองได้เพราะมัวแต่ยุ่งธุรกิจอันยิ่งใหญ่ของเธอย่าบอกให้อุมาให้อยู่ห่างจากกนกก่อนที่ย่าจะกลับไป